สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว G-Shock Dragon Ball Z กันนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่กระแสดีมากๆนะครับในบ้านเรานะครับ คนกำลังหาซื้อกันค่อนข้างจะเยอะเลย โดยที่ก่อนจะเริ่มไปดูนาฬิกาเนี่ย ผมขอไปดูกล่องก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยก็จะทำมาค่อนข้างมีดีไซน์เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปกับตัวก่อนๆนะฮะ คือถ้าเกิดเรายังพอจำกันได้นะ G-Shock เนี่ยมันเคยไป collab กับตัว Dragon Ball มาแล้วนะครับ เป็น Dragon Ball Super นะฮะ โดยที่กล่องของเขาเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่แบบเป็นรูปทรงแคปซูลที่พระเอกอ่ะใช้เดินทางข้ามอวกาศมายังโลกนะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นอะไรที่แบบเท่มากเลยนะ คือตัวกล่องเนี่ยสุดยอดอลังการมากเลย แต่ตัวเนี้ยกล่องก็ถือว่าค่อนข้างจะธรรมดานะฮะ เป็นกล่องส้มๆกลมๆแบบนี้ แล้วด้านในก็แบบไม่มีอะไรเลยอะแบบปกติมากนะฮะ คือจริงๆ ถ้าเกิดให้กล่องมาแบบเป็นแคปซูลแบบนั้นอีกนะ ผมว่าสุดยอดสวยงามมากนะครับ แต่มันก็ยังชดเชยด้วยการที่การดีไซน์นาฬิกาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีดูโดดเด่นขึ้นมามากกว่าตัวก่อนมากนะฮะ คือรุ่นก่อนหน้านี้ที่มันไป collab กับตัว Dragon Ball Super เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะแบบ collab เบาๆอ่ะ คือเหมือนว่าเขาไปหยิบรุ่นนั้นรุ่นนี้นะฮะ อย่างเช่นตัว GA เรือนดำหน้าทองด้านในอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาสกรีนสายเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นิดหน่อยอ่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นการ collaboration แล้วนะครับ ผมว่าอันนั้นนะเบามากเลยนะ แต่พอมันเป็นรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นการ collab แบบดีไซน์จัดเต็มมากนะฮะ หยิบเอาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาปะลงไปบนสายบนตัวเคสได้แบบค่อนข้างจะเยอะเลย อันนี้ถือว่าโอเคมาก มาดูกันทีละส่วนเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเรือนนี้detail เยอะมากจริง ๆ นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือตรงนี้ด้านขวา มันจะมีตัว Z เขียนอยู่นะฮะ ก็เป็นชื่อภาคของเขานะครับ Dragon Ball Z แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะเป็นเข็มที่มีการไล่ gradient เฉดสีนะ ตรงใกล้ๆตัวเฟืองตรงกลางเนี่ย มันจะมีความส้มๆนะฮะ แล้วก็ไล่มาเป็นสีทอง อันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ แล้วก็ตรงช่องด้านซ้ายเนี่ยที่มันเป็น sub dial ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีรูปดราก้อนบอลตรงนี้ติดไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นดราก้อนบอลแบบสีดาวนะฮะ คือจากที่ผมไปค้นๆดูนะครับดราก้อนบอลแบบสีดาวเนี่ย มันเป็นดราก้อนบอลที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นดราก้อนบอลที่ตัวเอกอะครอบครองอยู่นะครับ แล้วก็เป็น story ไปตามหาดราก้อนบอลลูกอื่นๆอะไรแบบนี้กันไปนะครับ แล้วก็รอบๆดราก้อนบอลเนี่ยมันก็จะเป็น sub dial สีทองนะ แล้วก็ขอบเนี่ยสีส้มตรงนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นการเล่นคู่สีที่แบบดูสวยแบบจริงจังมากๆเลยนะเรือนนี้คือถือว่าสวยลงตัวเข้ากับธีมการ์ตูนสุดๆทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าสีส้มๆทองๆแบบนี้มันก็จะเป็นสีเสื้อของโกคูที่เป็นตัวละครเอกตัวละครหลักในเรื่องนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เห็นรายการเนี้ยแค่ผ่านๆนะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะมันก็ไปนึกถึงแบบตัวละครนั้น หรือว่าไปนึกถึงเรื่องนี้ได้เลยทันทีนะฮะ ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีมาก คือบางเรือนที่มัน collab มาไม่ได้ลงตัวมากอ่ะ เราต้องพลิกแล้วพลิกอีกนะฮะ กว่าแบบอ๋อมันมาจากเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้ถือว่าแบบตรงตัวตรงประเด็นมากๆเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกอ่ะเราจะมีภาพจำอยู่แล้วแหละว่าเสื้อเขาจะส้มๆนะฮะ แล้วก็จะมีเสื้อซับในเนี่ยสีน้ำเงินเข้มๆอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยยิ่งดูเข้ากับตัวนี้ได้ดีมากนะฮะ ส่วนฟังก์ชันของเรือนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็น G-Shock ในรหัส GA110 นะ ซึ่งก็เป็นเรือนหนึ่งเลยที่อยู่มานานมากนะฮะ แล้วก็มีความนิยมสูงมากทุกคนผมว่าคนที่เล่น G-Shock เนี่ยน่าจะมีกำหนดอยู่แล้วแหละ ซึ่งโหมดต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ปุ่มซ้ายล่างแบบนี้นะฮะ สามารถดูเวลาแบบหลาย ๆ ประเทศได้นะครับ จับเวลาได้ตั้งเวลาปลุกได้อะไรแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลย แต่อย่างหนึ่งที่ต้องพูดก่อนเลยก็คือฟังก์ชันเปิดไฟนะฮะ คือแน่นอน G-Shock เนี่ยปกติแล้วอะเวลามันมีฟังก์ชันเปิดไฟในรุ่น GA110 เนี่ยทุกคนจะปวดหัวกันมาก เพราะว่าไฟอะมันจะมองไม่เห็นนะฮะเอาจริงๆนะเวลาเข้าที่มืดหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันยังพอเห็นแสงตกกระทบกับเข็มตกกระทบกับ marker พอจะดูเวลาได้บ้างนะฮะแต่พอกดเปิดไฟเท่านั้นแหละ ปุ๊บข้างล่างเนี่ยส่องขึ้นมานะฮะดูแบบกวนหนักกว่าเดิมอ่ะกลายเป็นว่ามองเวลายากขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตลกดีเหมือนกัน แต่เรือนนี้มันมีความบังเอิญอย่างหนึ่งนะฮะตรงที่ไฟปกติแล้วเนี่ยมันเป็นสีส้มอยู่แล้วนะฮะพอมันมาอยู่กับนาฬิกาเรือนนี้นะแล้วเวลาเข้าที่มืดอ่ะพอเรากดปั๊บเนี่ยมันจะมีความส้มขึ้นมาแบบให้กลิ่นอายแบบดราก้อนบอลมากอ่ะคือธีมสีดราก้อนบอลธีมสีของโกคูมันส้มอยู่แล้วไงแล้วยิ่งตอนแบบแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะฮะมันก็จะมีแสงเหลืองๆแสงออร่าส้มๆเหลืองๆเนี่ยล้อมรอบตัวเขาอ่ะมันก็เลยทำให้เวลาเปิดไฟทีนึงเนี่ยอารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนกับแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเหมือนกันนะฮะก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็น detail ที่ผมว่าบังเอิญมากๆนะแล้วก็มาดูตรงส่วนของสายแล้วก็สกรีนลายต่างๆบ้างนะฮะคือรอบๆเนี่ยมันก็จะมีการสกรีนลายที่แบบเป็นหน้าตัวละครนะฮะซึ่งแน่นอนว่าหลักๆเนี่ยมันก็คือโกคูนั่นแหละหรือจะโงกุนก็ได้นะฮะซึ่งแต่ละรูปเนี่ยมันก็จะมาจากแต่ละซีนที่มันมาจากการ์ตูนนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นตอนที่เขา training อยู่นะฮะส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าเขานะตอนแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะส่วนตรงกลางเนี่ยตรงที่มันเป็นเคสเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบสายฟ้าแบบนี้ซึ่งมันจะเกิดขึ้นตอนที่ตัวละครเนี่ยมันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะมันก็จะมีพลังออร่าพลังแบบเปลวเพลิงเปลวแบบแผดเผาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีไอ้เส้นสายฟ้าแบบเนี้ยออกมาล้อมรอบเลยเหมือนเป็นพลังงานวนอยู่รอบร่างกายวนอยู่รอบกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เท่มากๆนะฮะแล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยจะเป็นภาพจำเลยว่าถ้าเกิดมาเป็นสายฟ้าแบบเนี้ยจะไปนึกถึงแบบคนแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าทันทีนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นซูเปอร์ไซย่าร่างอื่นๆนะฮะร่างที่มันสูงขึ้นไปที่แบบพลังมันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยส่วนไอ้จุดดำๆตรงเนี้ยตอนแรกนะผมแบบนึกอยู่นานมากเลยนะว่าเฮ้ยทำไมมันมีไอ้เส้น detail เหลี่ยมๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะคือมันเป็นการดีไซน์ที่ error หรือเปล่านะแต่พอเอาเข้าจริงๆพอเราจับนอนแบบนี้นะฮะแล้วก็คลี่ดู มันจะเป็นคำว่า Dragon Ball นะฮะก็คือสกรีนลงไปนั่นแหละทับลงไปบนตัวลายจากการ์ตูนอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็เลยดูแบบค่อนข้างจะมี detail แล้วก็ดูเท่ดีนะฮะคืออย่าง One Piece เนี่ยเขาก็จะใช้ดีไซน์แบบสลับสีนะแต่ตัวเนี้ยก็คือเอา text เนี่ยภาษาอังกฤษมาปะลงไปบนลายเลย รวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่คนชอบ Dragon Ball น่าจะชอบเลยแหละนะครับซึ่งถ้าเกิดให้ผมเทียบกับ One Piece นะผมชอบอันนี้มากกว่านิดนึงนะฮะเพราะว่ามันมีการเล่นเอาหยิบ element หลายๆอย่างจากในการ์ตูนมาใส่นะฮะค่อนข้างจะเยอะเลย อย่างเช่นตัวหน้าปัดอย่างเงี้ยที่มันเป็นลายสายฟ้าแบบเนี้ยมันก็เป็นการออกแบบที่ดีนะอย่าง One Piece เนี่ยเขาก็จะเอาลายการ์ตูนนี่แหละที่มันเป็นซีนต่างๆนานาเนี่ยมาคาดไปเรื่อยๆเลยนะฮะไม่ได้มีการหยิบเอา element detail อะไรเงี้ยมาทำตัวกรอบหน้าปัดแบบนี้นะอันนี้ผมว่าทำได้ค่อนข้างจะโอเคมากนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะครับ case size ของเรือนเนี่ยผมว่าเราแทบจะไม่ต้องไปสนใจมาแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เกือบๆ50 มิลเลย แล้วก็เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยก็กางแบบอย่างเงี้ยกางเละเทะเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคนจะใส่ G-Shock เนี่ยมันก็ต้องการความ oversize ความแบบสมบุกสมบันความดูเด่น ความดูมีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเราอย่าไปคาดหวังเลยดีกว่าว่าอยากจะให้ G-Shock ตัวนี้มันมีไซส์ที่เล็กลงนะฮะเพราะมันก็จะสูญเสียความแบบเป็นตัวเองไปมากๆเลยอ่ะคือ G-Shock มันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็น S Series นะฮะหน้าตาเนี่ยเหมือน GA110 มากๆนะฮะแต่ไซส์เล็กลงนิดนึง ซึ่งพอมันเล็กลงแค่นิดเดียวอ่ะคนกลับไม่ซื้อกันงงมากเลย จริง ๆ มันใส่สบายกว่าเยอะมากเลยนะฮะแต่ผมว่าภาพรวมอ่ะมันดูแบบไม่ชินอ่ะมันดูเป็นนาฬิกาเล็กที่แบบไม่ควรจะเป็น G-Shock อ่ะ G-Shock มันต้องดูใหญ่ๆ ดูหนาๆ ดูล้นๆ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไซส์แบบนี้ผมว่ามันก็คงจะโอเคสำหรับเขาแล้วล่ะ แต่สำหรับผมนะแน่นอนว่าผมก็คงใส่ได้แบบไม่ทุกวันนะเพราะมันก็จะดูใหญ่เทอะทะจริงๆนะฮะผมก็คงจะใส่ในวันที่แบบจะไปหาเพื่อนนะฮะจะได้พูดคุยกับเพื่อนที่แบบมันโตมาด้วยกันชอบเรื่องการ์ตูนด้วยกัน หรือว่าไปเที่ยวเล่นที่แบบมันสนุกสนุกอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องราคาของเรือนนี้อยู่ที่ 9,000 บาทถ้วนนะครับราคาป้ายนะแต่เวลาเราซื้อจริงเนี่ยคนที่แบบเขาหิ้วเข้ามา หรือว่าคนที่เขาเอามาขายต่อเนี่ยมันก็อาจจะมีการบวกค่าส่วนต่างไปนะฮะซึ่งเรือนนี้ราคาขายในตลาดนะฮะเท่าที่ผมเช็คดูนะมันจะถูกกว่าวันพีซนิดนึงอยู่ที่ประมาณสัก13,000กว่าๆอะไรแบบนี้นะฮะวันพีซเนี่ยจะไป14,000 15,000ละตัวนี้จะถูกกว่าประมาณ1,000 2,000นะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับก็เป็นอีกเรือนหนึ่งเลยที่แฟนๆดราก้อนบอลนะน่าจะต้องมีเก็บสะสมไว้เลยนะฮะดูมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูเป็นการ collab จริงจังมากกว่ารุ่นก่อนมากๆอ่ะถึงแม้ตัวกล่องมันจะแบบอาจจะยังไม่สุดนะครับแต่ตัวนาฬิกาเนี่ยต้องบอกว่าสุดทางมากนะฮะสวยงามมากจริงๆสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ